สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MuMinimal นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์ค่ะ ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกห้า นั่นเองนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยเรื่องการเงิน การงาน สุขภาพ การเรียนนะคะ แล้วก็โชคลาภลาภลอยนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะโบทำคลิปแยกเจาะลึกไว้ต่างหากแล้วนะคะ ในทุกความสัมพันธ์สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ใน playlist นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าพื้นดวงนะคะของ
ชาวราศีสิงห์นะคะในเดือนเมษายนนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะไพ่จะออกมาบอกว่าอะไรบ้าง สิบดาบ ห้าเหรียญ สองดาบ The World ไพ่ดาบมาค่อนข้างเยอะอยู่นะเนี่ย
ในเดือนเมษายนนี้นะคะ ชาวสิงหา ชาวสิงหา ขอโทษ ชาวสิงห์นะคะ ชาวราศีลัคนาหรือราศี หรือคนที่เกิดในเดือนสิงหาคมก็ได้นะคะ เอ่อ คำคำทำนายนี้โบถือว่าดูได้ทุกคนเลยนะคะ โอเค ทีนี้มันเป็นเดือนแห่ง แห่งความ เขาเรียกว่าอาจจะมีอุปสรรคความลำบากในเรื่องของการเงินที่เห็นค่อนข้างชัดเจนนิดนึงนะคะ บางคนมีภาระมีค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆที่ต้องใช้จ่ายค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ อาจจะใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัว ใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ การใช้จ่ายเกี่ยว กับการซื้อความสุขหรือว่าซื้อความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ บางคนอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่นะคะ มีการเอาเงินไปใช้จ่ายเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะ คือต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ เอ่อ ซื้อ เอ่อ ซื้อที่ซื้อที่อยู่เปลี่ยนหอพักนะคะ ประมาณนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าเราต้องมีการเดินทาง มีการเปลี่ยนแปลง มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ซึ่ง เอ่อ คุณก็ค่อนข้างคิดแล้วก็ไตร่ตรองนะคะ มันเกิดความลังเลแหละ แต่รู้สึกว่าคุณเหมือน การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ คุณเหมือนยอมทุบหม้อข้าวตัวเองนะคะ เหมือนกับว่าอยู่ที่เดิมมันก็อาจจะไม่ได้ดีไป มากกว่านี้แล้ว เรายอมแบบทุบหม้อข้าวแล้วก็โยกย้ายเปลี่ยนแปลงถิ่นฐาน เปลี่ยนแปลงโรงงานนะคะ เปลี่ยนแปลงหอพักให้มันแบบ เหมาะสมให้มันโอเคกับ บัดเจตหรือให้ใกล้สถานที่ทำงานมากขึ้น ให้สามารถเดินทางง่ายขึ้น สะดวกมากขึ้น นั่นเองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพจากพื้นดวงเนี่ย ก็คือต้องระมัดระวังในเรื่องของอาการบาดเจ็บตั้งแต่หัวจนถึง ช่วงหลังเป็นต้นไปนะคะ ตั้งแต่ท้ายทอยลงมาเนี่ย อาจจะต้องแบบเป็น เอ่ ออฟฟิศซินโดรมนะคะ อะไรประมาณนี้ก็ต้องดูแลรักษาในเรื่องของกระดูกสันหลังตัวเองนิดนึงเนาะ สองดาบอาจจะมีในเรื่องของสุขภาพที่เกี่ยวกับปวดตานะคะ ปวดไหล่ ปวดสมอง ปวดข้างเดียวอะไรประมาณนี้ก็เป็นไมเกรน อันนี้ก็คือต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็การใช้จ่ายต่างๆในช่วงเดือนนี้นะคะ เป็นช่วงเทศกาลก็ระมัดระวังในเรื่องของการใช้ค่าใช้จ่าย บัดเจ็ตต่างๆ ถ้าใครไม่มีในเรื่องของค่าใช้จ่ายก็อาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของการเดินทางนะคะ ไม่ราบรื่นบ้างนะคะ ต้องระมัดระวัง บางทีเราอาจจะต้องไปด้วยกันเยอะๆนะคะ มีคนอาศัย มีคนขอร่วมทางไปด้วย แล้วมันก็ทำให้แบบ เอ่อ แผนแผนมันค่อนข้างยุ่งยาก อันนี้ก็คือต้องระมัดระวังแล้วก็ปรับจูน อ่า วางแผนการเดินทางให้ดีๆนิดนึงนะคะ การเงินยังการันตีอยู่ว่า ยังสามารถ balance ได้ ประคับประคองได้ มันอาจจะกระท่อนกระแท่นนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับขาดมือหรือว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ยังประคับประคองได้ในระดับที่สามารถไปจนถึงปลายเดือนได้นั่นเองนะคะ ในเดือนนี้ก็อาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร แต่ว่าในเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่า เอ่อ สิ่งแวดล้อมรอบข้างอาจจะมีเรื่องให้ต้องคิดต้องตัดสินใจนะ อย่างที่โบบอกมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่ทำงานนะคะ เพื่อนร่วมงานหรือที่อยู่อาศัยเข้ามานั่นเองนะคะ แต่โดยรวมในเรื่องของสุขภาพ ต่างๆ คุณน่าจะ balance แล้วก็โอเคได้ดีนะคะ ก็ไม่ ไม่ได้มีส่งผลชัดเจนก็พยายามประคับประคองดูแลควบคุม budget ตัวเองดีๆแล้วกันเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันที่ลายปักษ์ต้นเดือนค่ะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า
ดูนะคะ
การงานนะ ของชาวราศีสิงห์ค่ะ หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเมษายนเป็นยังไงบ้างคะ การงานลูกจ้าง บริษัทนะคะ โอเค ในเรื่องของการงานของลูกจ้างหรือพนักงานบริษัทนะคะ เอ่อ หรือพนักงานโรงงานนะคะ ในเดือนนี้ก็เป็นเดือนฟรีๆค่ะ ก็สามารถทำยอดทำเป้า สามารถทำงานได้แบบเรื่อยๆ สบายๆ ชิลๆนะคะ ก็เป็นไปตามกฎตามเกณฑ์นะคะ ได้ยอดได้เป้า หรือว่าทำงานได้ติดไม่ติดขัดนะคะ สามารถส่งงานเสนองาน ผลงานดีผลงานเป็นที่เข้าตานั่นเองนะ มาดูในเรื่องของเจ้าของธุรกิจกิจการนะคะ ค้าขายเป็นไงบ้างคะการงาน อ่ะ มันอาจจะมีเรื่องให้กังวลติดขัดบ้างเล็กน้อยนะคะ อาจจะเป็นสินค้าที่อาจจะไม่ได้แบบเป็นที่ต้องการ เป็นสินค้า เออ ไม่ใช่เป็นที่ต้องการ อาจจะเป็นสินค้าที่แบบ อ่า ขายดิบขายดีจนแบบ เอ่อ เติมสต็อกกันไม่ทัน หมุนสต็อกกันไม่ทัน อะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนมีคนให้ความสนใจ มีคนให้ ให้การตอบรับที่ดีกับสินค้านะคะ เพราะฉะนั้นก็วางแผนวางแผนในเรื่องของ เอ่อ สินค้าต่างๆให้ดีแล้วกันเนาะ มาสู่ในเรื่องของการเงินค่ะ ภาพรวมเดือนนี้ เอ่อ การเงินนะคะ ออกตั้งแต่พื้นดวงแล้วเนาะ มันอาจจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับครอบครัว รายจ่ายเกี่ยวกับ เอ่อ สิ่งที่ต้องเสียหรือต้องจ่ายที่เกี่ยวกับครอบครัว การดูแลครอบครัว การเปลี่ยนแปลงอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ ตกแต่งต่อเติมครอบครัว เอ่อ บ้านอะไรนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็รวมถึงระมัดระวังเรื่องของการทำทรัพย์สินมีค่าหล่นหายนะคะ ทำเงินตกเงินหล่น อันนี้คือต้องระมัดระวังหรือว่าแม้กระทั่งไปที่คนเยอะก็คือ การถูกขโมยนะคะ ต้องระมัดระวังด้วย โชคลาภลาภลอยค่ะ สิบคทา The Star โชคลาภลาภลอยบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสได้มานะคะ ได้มาจากการทำงาน ได้มาจาก เอ่อ คนเสน่หา คนให้ความสนใจ บางคนอาจจะทำ เอ่อ มีแบบเป็น Influencers อะ หรือว่าแบบโซเชียลออนไลน์ ได้เงินจาก จากค่าของขวัญนู่นนี่นั่นนะคะ เป็นประมาณนี้ เป็นเหมือนของกำนัลนะคะ แต่ว่าในเรื่องของลาภลอยแบบถูกหวยรวยเบอร์นี้คือยังเห็นไม่ชัดเจนนะ มาดูกันที่สุขภาพค่ะ The Sun โผล่มาฤกษ์งามยามดีนะคะ สุขภาพ The Hangman หกถ้วย สุขภาพถือว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ ค่อนข้างแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ บางคนอาจจะมีน้ำหนักขึ้นนะคะ <laughs> อาจจะมีน้ำหนักขึ้นนิดหน่อยนะคะ บางคนอาจจะแบบว่าอยู่กับเด็กๆอะไรประมาณนี้นะคะ ก็กินนู่นกินนี่นะคะ ตามเด็กๆ ตามเหมือนเด็กๆ การเรียนของน้องๆหนูๆค่ะ อ้าว ตก การเรียนของน้องๆหนูๆคะพยายามใส่ใจนะคะ อย่าปล่อยปละละเลยในเรื่องของการเรียน การส่งงาน การส่ง เอ่อ การบ้านนะคะ พยายามอย่าละเลยนะ พยายามแบบทำอยู่สม่ำเสมอนะคะ ทำอยู่ต่อเนื่องนะคะ อย่าขาด อย่าตก อย่าหล่นนะ เพราะไม่งั้นนะอาจจะเสียคะแนนนะคะ ทำให้คะแนนเก็บน้อยนะคะ ต้องดูแลระมัดระวังนิดนึง ทีนี้เป็นช่วงสงกรานต์ โบขอเปิดไพ่อุบัติเหตุเพิ่มนะคะ การเดินทางอุบัติเหตุมีไหมคะ โอเค การเดินทางอุบัติเหตุราบรื่น เอ่อ ไม่มีนะคะ เดินทางราบรื่นปลอดภัยดีนะคะ ถือว่าแต่ต่อให้ดวงจะบอกว่าไม่มีอุบัติเหตุยังไงนะคะ การเดินทางบนท้องถนนนะคะ ต้องตั้งสติก่อนสตาร์ททุกครั้งนะคะ อย่า เอ่อ เมาไม่ขับ ง่วงไม่ขับนะคะ พยายามใช้สติบนท้องถนนให้มากที่สุดนะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ ปักปลายเดือนนะคะ วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ นะ
วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนค่ะ ชาวราศีสิงห์นะ
การงานค่ะ สำหรับลูกจ้างนะคะ พนักงานบริษัทพนักงานโรงงานนะ เป็นยังไงบ้าง สองเหรียญนะคะ ต้องมีการ เอ่อ ดูโปรเจกต์ประคับประคองงานนะคะ บางทีงานอาจจะมีปัญหามีติดขัดนะคะ ต้องกลับมาแก้ซ้ำนะคะ กลับมาทวน กลับมาทำเพิ่มเติมนะคะ มีแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นก็พยายามตรวจเช็คงานดีๆก่อนเนาะ ให้รอบคอบนะคะ เพราะบางทีอาจจะมีงานหลุด งานต้องทำเพิ่ม งานต้องซ่อม งานต้องแก้นะคะ มาสู่ในเรื่องของคนทำธุรกิจส่วนตัวค้าขายค่ะ การงานเป็นยังไงบ้าง Queen of Wands หกถ้วย เอ้ย หกเหรียญ อ่ะ ติดกัน The Moon นะ ในเรื่องของธุรกิจกลางคืนนะคะ หรือว่าค้าขายที่เกี่ยวกับกลางคืน ค้าขายกับ เอ่อ เกี่ยวกับแสงสว่างก็ได้นะคะ ประมาณนี้ในช่วงที่ต้องใช้กลางคืนนะ เป็นธุรกิจที่ค่อนข้างดี ธุรกิจที่เกี่ยวกับทำบุญทำทานนะคะ ค่อนข้างดีมากๆในช่วงนี้นะคะ ถือว่าเป็นการส่งเสริมการทำบุญนะคะ หรือการประกอบธุรกิจในช่วงกลางคืนต้องระมัดระวังการมีอุปสรรค มีการดำเนินธุรกิจนะคะ อาจจะมีติดปัญหาติดขัดบ้างในเรื่องของการเงิน มีการหมุนเวียนเงิน มีการมาคนขอยืมอะไรประมาณเนี้ย ต้อง ต้องดูแลแล้วก็ balance ในเรื่องของรายจ่ายให้มันดีๆนะคะ หรือแม้กระทั่งบางทีอาจจะลูกน้องไม่เพียงพอนะคะ ขอกลับบ้านนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ว่ายังต้องเปิดกิจการช่วงสงกรานต์อยู่อย่างเงี้ยนะคะ ก็พยายามแบบดูแลประคับประคองดีๆนะคะ แต่ธุรกิจอย่างอื่นบอกว่าค่อนข้างราบรื่นนะคะ แบ่งเงินไปทำบุญทำทานต่อยอดเสริมดวงเสริมการค้าขายได้ก็ดีนะคะ มาสู่ในเรื่องของ การเงิน ภาพรวมการเงิน ปักปลายเดือนนะคะ เรื่องของการเงินปากปลายเดือนนะคะ ก็สามารถประคับประคองนะคะ ดูแลมีเกณฑ์การใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางนะคะ การดูแลบุคคลในครอบครัวนะคะ ประมาณนี้ แต่โดย โดยรวมแล้วชาวราศีสิงห์เนี่ย ก็ ก็เหมือนกับผ่านพ้นช่วงวิกฤตมาแล้วนะคะ ก็ ก็สามารถประคับประคองในเรื่องของการเงินได้ค่อนข้างดีขึ้น โฟลว์ดีขึ้น โอเคมากขึ้นนะ ไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วง ดิวโชคลาภลาภลอย ปลายเดือนเป็นยังไงบ้าง เพจ ดาบนะ Queen of Cups นะคะ ราชินีถือถ้วย ในเรื่องของโชคลาภลาภลอยโบยังเห็นไม่เด่นชัดนะคะ อาจจะเป็นโชคลาภลาภลอยที่ได้จากการเสน่หาเงินมรดก เงินปันผลต่างๆที่รอนะคะ ก็มีเกณฑ์จะได้เป็นทางแนวนั้นมากกว่า แต่ถ้าถูกหวยเบอร์นี้โบยังมองเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ สุขภาพค่ะ โดยรวมปากหลังเป็นไงบ้าง สุขภาพโดยรวมไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วงนะคะ คอยดูแลอยู่สม่ำเสมอออกกำลังกายนะคะ เอ่อ พักผ่อนให้เพียงพอประมาณนี้ แต่ว่าไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วง การเรียนของน้องๆหนูๆค่ะ Empress The Lovers อ่า การเรียนนะคะ โดดเด่นไปในทางวิชาที่ ที่ชอบ วิชาที่สนใจ วิชาที่เรารู้สึกว่าเราทำออกมาได้ดี ทำออกมาได้โอเคนะคะ ก็ถือว่าโดยรวมน้องๆชาวราศีสิงห์ก็ค่อนข้างตั้งใจกับการเรียนอยู่แล้วนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็ เอ่อ มันอาจจะถ้ารู้ว่าเราวิชาไหนที่เราชอบ วิชาไหนที่ที่เรามั่นใจอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามทำให้เต็มที่นะคะ เพื่อเป็นคะแนนดึงช่วยในวิชาอื่นๆนะ ทีนี้มันเป็นช่วงสงกรานต์เหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูปักปลายเดือนด้วยนะคะ ว่าอุบัติเหตุค่ะจะมีไหม จะเป็นยังไงหรือเปล่า เจ็ดดาบ สองดาบ โอเค ก็เรามาระวังในเรื่องของความพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ คืออุบัติเหตุที่แบบ ปุบปับกระทันหันอะไรอย่างเงี้ย โบยังมองไม่เห็นแต่เป็นอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับการบาดเจ็บทางร่างกาย แบบขับรถนานๆ ขับรถระยะไกลนะคะ เพราะฉะนั้นก็พยายามพัก พยายามเบรก พยายามรีแลกซ์นะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ อย่าฝืน ถ้าไม่ไหวก็ให้จอดพักนะคะ จะเป็นการดีที่สุดเลยนะคะ เออ โอเค ก็ขอขอบคุณนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปคลิปนี้นะคะ ช่วงนี้ช่วงสงกรานต์แล้วเนาะ ก็อยากจะให้ทุกคนเดินทางอย่างปลอดภัยนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพ ระมัดระวังเรื่องของโควิด แล้วก็มาตรการต่างๆ ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ เดินทางให้ปลอดภัยนะคะ ทั้งขาไปและขากลับนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ ใครยังไม่ได้กดติดตามหรือว่ากด subscribe นะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โบด้วยนะคะ วันนี้โบไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย